วันนี้ก็มาติดคีบอ้อยนะครับ M M เก้าห้านะพ่อเนาะ M เก้าห้า นะครับพี่น้องเด้อบิ๊กบิ๊กนะครับอยู่ที่ อำเภอ เอียงก็ คอนสาร ชายแดนครับอิหยังก็ภูเขียว นะครับ ขึ้นอำเภอคอนสาร โอ้คอนสารก็ติดหลายเนาะ ตัวนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับผมตัวนี้ยังมารอปันสดชื่นนี่เด้อโอ้ย เงินหลายว่ะเห็นกล้องบ่ได้สูนี่ อืม เออโอ้ย ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่นะครับ ก็เดินทางตลอดนะครับ เสร็จจากนี้ก็นะครับคีบก็สิเป็นแนวยกมัน ของไอ้ชลบุรีนะครับ กับของตาพระยา แล้วก็คีบอ้อยน้อย อยู่ปราจีนนะครับผม สามเครื่องเลยนะครับ แต่ก็บ่แน่ว่าถ้ามันเสร็จเร็วผมก็สิบางครั้งก็สิขึ้นไปจังหวัดเลยนะครับไปติดคีบอ้อยก่อน ของไอ้ยันมานะครับ เบิ่งเบิ่งงานก่อนนะครับยันมาก็มีนะครับอยู่จังหวัดเลย คีบอ้อยนะครับ ครับแต่ว่ามื้อนี้มาไกลบ้านก่อนมาคอนสารพี่น้อง มันก็เข้าทุกมื้อนะครับ เมื่อวานก็ อำเภอกับไอ้ อำเภอหยังอะ ปราสาทหรือหยังเพิ่นโทรมาสั่งคีบอ้อยกันนะครับอยู่ทางหม้องเขารบกันหมดละ ส่งเดือนหน้านะครับ นะครับใกล้ถึงฤดูกาลเข้ามาแล้วนะครับเด้อติดตั้งไว้ก็ดีนะครับ นะครับเหลือบ่หลายนะครับ นะครับจะกำลังนะครับ นี่แหละ ไอ้ เดี๋ยวจะใส่หัวตั้งไอ้ตัวกลางแล้วก็ดึงหลังคานะครับ พวกผมจะดึงหลังคาให้เฮาพร้อมนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับก็เป็นจังซี่ละเบิ่งเอาเลยนะครับนี่ หัวคีบเฮาก็ เป็นสองตัวนะครับผมนี่สองกระบอกนะครับ นี่นะครับงับแขวกลางถ้าผู้ใดสั่งเอาก็ได้แต่บ่เอาก็ได้นะครับเด้อแต่ว่าถ้าผู้ใดคีบไม้อยู่ขอกอยู่คาคีบไม้เบญจพรรณไม้พวกไม้ต่างๆก็ สั่งแขวกลางผมก็ได้หรือบ่สั่งก็ได้นะครับถ้าบ่สั่งผมก็เฮ็ดแขวจังซี่ไปเพื่อเอาคีบอ้อยคีบหยังนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังไล่ติดสติกเกอร์นะครับ อันนี้กำลังเชื่อมหู เชื่อมหูกระจกนะครับ พอดีว่าสุดยอด พอดีเป๊ะเลยบ่ เป๊ะเบอร์เลยบ่ <laughs> ปื๊ด ย่างหนีกันก่อนโอ้ย <laughs> นี่ครับฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ นี่ โอ้ยยางฟ้าทั้งสี่แล้วอันนี้เปิดด้วยแล้ว <laughs> นะครับ บรรยากาศ การติดตั้งของเฮาพี่น้อง เอฟ ซี เฮาบางคนก็ เพิ่นก็นะครับเบิ่งสองปีสามปีเพิ่นจังสั่งนะครับอย่างเช่นอยู่สุรินทร์นะครับอยู่อำเภอหยังอ่ะกาบเชิงบ่ เพิ่นซะผมเบิ่งเพิ่นเบิ่งติดตามผมมาสองปีเพิ่นจังสั่งนะครับ นะครับ บ่งั้นหรอกว่าเฮาสิตัดสินใจได้เนาะ เบิ่งงานเบิ่งนี่นะครับเบิ่งหลายๆอย่าง เดินสายบ่ได้หยุดดอกพี่น้องปีหนึ่งปีหนึ่งเต็มๆนะครับ หยุดแต่นี่แหละ สงกรานต์ปีใหม่เข้าพรรษาออกพรรษาประมาณนี้นะครับหยุด นอกนั้นก็เต็มเดือนตลอดนะครับ เดือนนี้เต็มหมอกกอครับยัดงานบ่ได้แล้วก็เป็นเดือนหน้าแล้วทีนี้ถ้าผู้ใดสั่งรุ่นนี้ก็เป็นเดือนหน้านะครับเด้อ นะครับเดือนหน้าจังได้กันยานะครับเดือนสิงหาเต็มหมอกกอกแล้ว นะครับรับบ่ได้แล้วเพราะว่ามันมันเต็ม พวกผมก็เฮ็ด มันก็เฮ็ดสิเฮ็ดบ่ทันนะคันรับเขาอีกของเดือนนี้เพราะฉะนั้นผมก็ต้อง ส่งไปเดือนเดือนหน้าแล้วเดือนกันยานะครับ นะครับใกล้ฤดูกาลเข้ามาแล้วพี่น้องเกษตรกรถ้าผู้ใดนะครับเงินตามอ้อยออกกับฟ้าวสั่งเลยครับเด้อ นะครับปีนี้ได้หลายบ่บุญนี่เงินตามอ้อย นะครับ นะครับคีบครอบครัวนะครับคีบเล็กนะครับตัวนี้เหมาะกับเกษตรกรนะครับที่เฮ็ด ร้อยไร่ลงก็ได้นะครับอืม นะครับร้อยไร่ลงก็สบายนะครับสองร้อยไร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากก็มีแต่ห้าสิบสามสิบ อยู่ประมาณนี้แหละครับเกษตรกรเขาส่วนมากเลยแหละนะครับ เอาเขาจะเบิ่งกันนะครับนะครับเรียบร้อยนะครับ เอ็ม เก้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็รถรุ่นใหญ่นะครับพี่น้องเด้อ นะครับคันต่อไปก็จะเป็นแนวยกมันอยู่ นะครับอยู่ชลบุรี ออกมาแกล้งๆไหม ออกมาแกล้งๆ นะครับ แล้วไล่น้ำมันพี่น้องนะครับ เดินมาพี่ เดินออกมาหน่ะมันจะเห็นน้ำมัน นะครับกะนะครับเดินสายตลอดพี่น้องนะครับ ออกมามาสุชื่น รุ่นใหญ่กะอันนี้พอเราบ่เฮ็ดอ้อยหลายดอกพี่น้องแต่ว่ากะ นะครับหาคนงานยาก เลยสั่งเขตมาใส่ใส่ครอบครัวเจ้าของพอสิได้ ทุนแห้งเจ้าของได้อีกนะครับ พอไปละก็ ไปเยกรถตู้นะเอาออกไปข้างนอกพุ่นนะ นะครับกะลักษณะพวกผมเห็นกะแบบนี้นะครับคล้ายๆกันแหละบ่ว่าจะเป็นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่หรือว่าผู้ใดอยากได้รุ่นน้อยกว่านี้ราคาบ่ถึงแสนก็มีนะครับ แต่ว่ารถเด้อรถเด้อ รถเขาจะเอาไปสั่งมาบุญ นะครับ พอ โอ้งามครับพี่น้อง นะครับสิบล้อหกล้อนะครับข้อเกษตรนะครับได้เบิดนะครับ รถรุ่นใหญ่มันก็แห้งๆนะครับนอนเบิ่งน้ำมันไป อันไหนก็ <laughs> อีกอีกอีกรอบด้วย ความหงายดึงดึงเออโอ้เร็วนะครับเร็ว รถใหญ่มันเร็วอยู่แล้วนะครับ โอ้ก็เสียนเด้อวะคนน่ะ ยังเก่งเลยวะ <laughs> เอาเอาเอากำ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  เออ มีบ่ กำได้ไหมเอาคืนก่อนเอาคืนก่อน เอาคืนกำได้ไหมเนาะพอ หยุมหยุมเออ หยุมนี่นะหยุมนี่นะเออละ <laughs> เออโอ้แน่นอนเลยวะ เออปัดดู คือเสียนนะวะคนน่ะพอพอครับลูกพี่ ได้สามขวดเดี๋ยวให้สามขวด กระทิงแดงกระทิงแดงสามขวดกับน้ำเปล่า อืมอืมเอาหางลงในหางปลูกอ้อย อ่ามาฐาน นะครับตัวนี้การที่เป็นหัวเหลืองนะครับ โทนดำพี่น้องเด้อหัวเหลืองแต่ว่าพวกกระบุงกระบอกโทนดำคือแรงเลยตัวจืน ถือตัวไหนมานี่ ฮะ มึงถือตัวไหนมาเดี๋ยวตำรวจตรวจเงาสูเดี๋ยว อืมสูพันช่องสามหมอไปดอก กูบอกกลับบ้านน้ำเด้อ พันดันช่องสามหมอ อันนี้ก็หูกระจกนะครับ นี่ครับคอนโทรลสามแกนนะครับ อืม นะครับสวยๆเลยงามป่ะพ่อ กูไปเอาสีมาใหม่นะบ่ถึกตาว่ะ สีสีแล้วแล้วพ่นมันเปิดได้ไหม แล้วนำเงินมา งามป่ะพ่อ นานได้ได้เสือไป เอาพูละสองตัวเคืองนะก็แม่อยู่น้ำกันสองคนน่ะนะแบ่งกันให้มันครบ ห้ามผิดกัน นะครับหลังจากมื้อนี้เขาก็อยู่บ้านไหนครับพ่อบ้านนี่ บ้านโนนโจดนะพี่น้องบ้านโนนโจดตำบล ตำบลโนนคูน บ้านโนนโจดตำบลหมอนานาพ่นสีนะนะ ยุบปีกสามเหลี่ยมมันนะ บ้านโนนโจดตำบลโนนคูนอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับผู้ใดอยากมาเบิ่งได้เลยนะครับผม นะครับขามคลองมาใส่ออกมาใส่แล้วก็ตรงอย่างเดียวบ้านเราที่อยู่กลางๆดอก นะครับ โอ้ยตาเนาะ พุนาเออละ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งกันเข้ามาได้ครับแบบอูเขาก็ไปทัวร์ละ นะครับรอบต่อไปนะครับกะที่ไป ตาพญานะครับสี่สิบแรงนะครับ แนวยกมันแล้วก็คันที่สองก็จะเป็น แนวยกมันด้วยกันนะครับอยู่บางละมุง จังหวัดชลบุรีนะครับ เอ็ม เก้าสิบห้า คืออย่างคันนี้เลยนะครับแต่เป็นแนวยกมันสองกระบอก แล้วก็บวกตัวดีดผ้าแล้วก็ผ้าอีกยี่สิบผืนนะครับ เพื่อนเอาสีสมบ่นะครับจำไม่ได้ เสร็จแล้วคันที่สามก็อยู่ที่ ไอ้ อย่างเงี้ยตัวเดือน ปาจีน ปาจีนอำเภอยังก็ อำเภอจตุคาม บ่มีอันดอก อำเภอจตุคามดิเอาจตุคามบ้านมึงดิบ่มีอันดอก โอ้ยอยู่ปาจีนนั่นแหละคือเลยกระบินไปนั่นนะ อืม สีสงคราม <laughs> จำบ่ได้พี่น้อง มันคำๆนี่แหละจักอีหยังบ่ นะครับอยู่ปาจีนคันที่สามเป็นเติมหัวคีบอ้อย น้อยให้ลูกค้านะครับผม มูความหงายบ่ได้นะครับ รอบตัวไปเอาไปสามเครื่องนะครับผม แนวยกมันแล้วก็คีบอ้อยน้อยเติมหัวให้ลูกแนวยกมันบ่รู้มันติดจากใครได้มาบ่พี่น้อง เอานะครับผมไปพ้อกันนะครับรอบตัวไปเลยนะครับ